โดนรถยนต์ชน
อืม
คือไม่ได้เบรกไม่ได้อะไรเลยมันเป็นทางสวนเลนกัน เปิดไฟสูงมามีไฟสูงข้างเดียว พอมาถึงผมแว้งชนเลยไม่ได้เบรกครับผมขาขาดเมียผมก็ภรรยาผมก็ แบะขาไก่ครับตรงนี้ฉีก ก็ตายอยู่ข้างๆผมผมก็ขาดที่เกิดเหตุ แล้วรถก็หนีไปเลย มองขาตัวเองแล้วมันนึกน้อยใจตัวเองมันมีความรู้สึกมันเดินไม่ได้ผมก็อยากเดินได้เหมือนอย่างเก่าครับ เมียก็เสีย แล้วผมอยู่กันสองคน คือทำอะไรลำบากมากครับจะเดินจะอะไรก็ลำบาก
อืม
เงินทองก็ไม่มีใช้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ เอาเฉาก๊วยมาขายครับมันนึกอะไรไม่ออกแต่ว่าต้องทำอะไรสักอย่างที่มันได้ตังค์มา เพราะว่าตังค์ที่เราได้มาเราใช้เองเราก็มีความสุขไม่ต้องไปแบมือขอเขาไม่ใช่ว่าเป็นอย่างนี้แล้วต้องไปขอทานเขาอะไรอย่างนี้ผมก็เลยนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งว่ามันทำเฉาก๊วยเพราะเคยกินก็มัน กินเฉาก๊วยมันว่าอร่อย ก็ไปติดต่อก็ไม่มีตังค์สักบาท ก็ไปเอามาก่อน บอกเฮ้ยเอามาก่อนนะเดี๋ยวทำขายได้แล้วก็เดี๋ยว ตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยเดี๋ยวเอาเงินให้
อืม
ที่เหลือก็เป็นกำไรของเราก็เราก็เอามา พอเริ่มดีปุ๊บเนี่ยมันก็มาเกิดอุบัติเหตุ
อ้าวเหรอครับ
ครับ
เป็นยังไงครับ
ก็ รถผมก็ตามรถยนต์อยู่ก็ ผมจะรีบไปก็คือผมเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็แซงขึ้น แซงไปครึ่งคันมันเลี้ยว เลี้ยวขวาตัดหน้าเข้าโรงงาน
อือหือ
ผมเบรกไม่ทันผมชน มันก็ลงมาช่วยแต่ว่าไปถึง โรงพยาบาลปุ๊บมันเขาก็แยกไปทางโรงพักเขาก็ไปบอกว่าเขาไม่ผิด
อืม
เขาเขาไม่รับผิดชอบ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ครั้งที่สองอีกที่ก็ ครั้งแรกก็ชนแล้วหนีจับไม่ได้ ครั้งนี้ก็คือเลี้ยวตัดหน้าแล้วเขาบอกเขาไม่ผิด เขาบอกถ้าอยากได้ไปเดินเรื่องเอา
แล้วตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับร่างกาย
มันมันลำบากกว่าเก่าครับ
เป็นยังไงครับมันไปหาหมอมา
มันมันเดินไม่ได้แม้กระเท้าก็ใช้ไม่ได้แล้วต้องรถวีลแชร์อย่างเดียว
เท่ากับว่าขาข้างนี้เดินไม่ได้แล้ว
ใช่ครับมันไม่มีแรงครับนี่ครับสะบ้าหัวเข่าสะบ้าหัวเข่าแตกครับ
ว่าลำพังครั้งแรกก็ว่าหนักแล้ว
ครับ
แต่ครั้งที่สองเนี่ย มันไม่ขาดแต่มันเคลื่อนไหวไม่ได้
โอ้ มันเดินไม่ได้ครับอย่างน้อยมันมีขาข้างซ้ายเป็นตัวหลักก็ยังดีมันได้หัวเข่าแตกแล้วมันเดินไม่ได้เพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ไหว
แล้วสภาพจิตใจเป็นยังไงครับตอนนี้
มันมันแย่กว่าเก่าพี่ มัน มันท้ออ่ะแต่ก็ต้องสู้อ่ะ สวัสดีครับเฉาก๊วยไหมครับ
ถ้ามองจะไปอนาคตข้างหน้ามั่งตอนนี้ร่างกายก็ถือว่าไม่สู้ดีเท่าไหร่เพราะว่าขาจากเหมือนจะเดินได้ข้างหนึ่งแต่ตอนนี้เดินไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
คิดว่า จะดำเนินชีวิตอย่างไรต่อไปกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะครับ
ผมคิดไว้ว่าถึงผมจะเป็นอย่างนี้ ผมจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่ ดีกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาแต่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกนะชีวิตต่อไปข้างหน้าคนเราไม่รู้
ไม่ยอมแพ้
ผมไม่ยอมแพ้ครับสู้เมื่อมีลมหายใจหมดลมหายใจเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นนะครับ
อืม
มีลมหายใจสู้ไปเลยครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา